แก่น และภูมิภาคแห่งหนึ่ง ปัจจุบันการ
พลสงฆ์ค่ะจากเทศบาลเมืองศิลาค่ะ
ครับผม
และในส่วนของเทศบาลเมืองศิลานะคะก็จะเป็น เยี่ยมหยี
ฉันทานุมัตินะครับให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับใช้สถานที่หอประชุมแห่งนี้เป็นที่สถานที่จัดกิจกรรมเรารักขอนแก่นในวันนี้
สีมีมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
ใช่สองรอบแล้วค่ะ
นะครับ ในระหว่างช่วงสงกรานต์ ครับลำดับต่อไปก็ขออนุญาตเข้าสู่
ค่ะ
พิธีการนะครับก็เป็น
ค่ะพิธีบายศรีสู่ขวัญ
บายศรีสู่ขวัญนะครับ
โดย
โอมสิทธิโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อาเนเคหะตุมิเขเต พร้อมด้วยเหล่าคนท่านคุณทันนะยักษ์เป็นบริวาร เนื่องในงานมงคลพิธีงานพิธีพระเสื้อเมืองทรงเมืองพระมเหสักหลักเมืองผู้เรืองฤทธิ์ศักดาเดชในของเขตจักรวาลแห่งนี้
ชุมแพ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็ท่าน
แล้วก็ให้พร อีกทั้งที่สำคัญ ให้มีกำลังใจนะครับที่ปฏิบัติหน้าที่บางคนก็บอกว่าให้พักผ่อนนะครับ ก็สุดแล้วแต่นะฮะวิถีชีวิตในอนาคต เป็นสิ่งที่ประจักษ์ว่า ทุกส่วนทุกภาคส่วน นะครับได้ทำงานกันอย่างมีเอกภาพ โดยคำนึงถึงความเป็นไปได้ โดยคำนึงถึงความเอื้ออาทร
พิธีส่งมอบป้ายก่อนนะคะ
ครับเสร็จเดี๋ยวให้ท่านแนะนำตัวนิดนึงแล้วก็ได้กำหนดสถานที่ว่า
ค่ะ